Higher, more creation, more possibilities. การเดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองจีนหลากมุม รายการที่จะช่วยให้คุณผู้ชมรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้น จากหลากมุมและหลายมิติค่ะ กับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดัน พบเรื่องราวที่น่าสนใจจากจีนได้แบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา 10:30 น.ทางช่อง MCOT HD กดเลข 30 ค่ะ คุณผู้ชมคะนาทีนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Pop Mart อาร์ตทอยกล่องสุ่มสัญชาติจีนที่ขายดีถล่มทลายไปทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ฝั่งตะวันตกอย่างสหรัฐมาจนถึงฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย ซึ่งไทยเราเนี่ยค่ะมียอดขายมากที่สุดในโลกเลยนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน ท่านจะมาวิเคราะห์ให้ฟังค่ะว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาร์ตทอยของจีนดังไม่แผ่วได้แบบนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้สินค้าประเภทอาร์ตทอยเนี่ยต้องยกให้เกาหลีญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะถ้าพูดถึงอาร์ตทอยค่ะอาจารย์คะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้โปรยไป ถ้าเราพูดถึงของเล่นประเภทตุ๊กตา figure เนี่ย
ครับ
คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงญี่ปุ่นก่อนเลย แต่ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของ Pop Mart ดังมากๆจนถึงขั้นที่เรียกว่า Pop Mart ธุรกิจหมื่นล้านนะคะอาจารย์คะอะไรเป็นปัจจัยสำคัญคะที่ทำให้โด่งดังขนาดนี้
ผมคิดว่าเราอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่การวางรากฐานของจีน
ค่ะ
คือจีนในยุคช่วง 20 ปีแรกเนี่ยนะให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะในเวลาต่อมาเนี่ยจีนก็บอกว่าอุตสาหกรรมยุคแบบเดิมที่ใช้แรงงานเข้มข้นนะแรงงานฝีมือแม้กระทั่งแรงงานฝีมือเข้มข้นนะก็จะไม่เอาต้องเป็นเทคโนโลยีเข้มข้นแล้วในยุคต่อมาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นนวัตกรรมเข้มข้น
ค่ะ
แต่ในอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าภายใต้ความพยายามในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเขาต้องขยับจากภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะไปสู่ภาคบริการและภาคการเกษตรมากขึ้น
ค่ะ
ในส่วนของภาคบริการในส่วนนี้นะมันก็เลยนำมาซึ่งการปรับโครงสร้างสู่เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นะครับ
Creative Economy
ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยก็อาจจะบอกว่า พอก้าวข้ามศตวรรษเนี่ยปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการปรับโครงสร้างเหล่านี้มาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นตัวอย่างนะครับเช่น การผ่อนคลายกฎระเบียบกฎหมายกฎระเบียบคือจีนในยุคเดิมอะนะกฎหมายก็เก่าอะไรต่างๆนะก็มีการขีดเส้นขีดวงจะเอาศิลปะร่วมสมัยไปจัดแสดง
ค่ะ
นะก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานภาครัฐอะไรต่างๆจีนก็บอกเอ๊ะถ้าอยากจะโปรโมทเรื่องของจะเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องคลายล็อกนะครับอ้าวก็คิดบอกว่าต้องถัดมาคนคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ขึ้นมานะรังสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาก็ต้องมีการกำกับนะปกป้องคุ้มครองก็นำมาสู่พวกกฎหมายด้าน IP เรื่องทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ ค่ะ
การบังคับใช้กฎหมายต่างๆนะครับแต่จีนไม่ได้หยุดแค่นั้นจีนขยับไปสู่แม้กระทั่งมิติของการสนับสนุนส่งเสริม สร้างระบบนิเวศให้เกิดความพร้อม นะสถาบันการศึกษาก็สร้างคน แล้วไม่ได้สร้างคนแบบทั่วไป สร้างคนแล้วก็ใช้ระบบ pitching เข้าไป
อืม
นะสถาบันเต๋อเต้าที่เซี่ยงไฮ้และหลายๆสถาบันในเมืองจีนเนี่ยนะสร้างคนที่ว่าง่ายเวลาจะเรียนเนี่ยเรียนเพื่อที่จะทำชิ้นงานจริงๆ
ค่ะ
ออกไปจัดแสดง
อืม
นะครับ ให้การส่งเสริมในลักษณะของการ ให้เงินอุดหนุนให้เงินสนับสนุนในการก่อสร้างพวกพิพิธภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แต่เฉพาะพิพิธภัณฑ์ของภาครัฐ นะยังไปถึงพิพิธภัณฑ์ของภาคเอกชน นะตอนนี้ที่สำคัญคือเอ้าศิลปินเนี่ยสร้างชิ้นงานออกมาเยอะแยะเนี่ยไปขายใคร
ค่ะ
ขายที่ไหน จีนก็คิดต่อ ที่ไปสู่ปลายน้ำตรงนี้ผมคิดว่ามันทำให้จีนเนี่ยว่าง่ายก้าวข้าม แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เขาเติบโตเขาทำถึงขนาดว่าถ้าใครเคยไปเซี่ยงไฮ้ก็จะเห็นสวนอี้หยวน
ค่ะ
สวนอี้หยวนเนี่ยก็จะมีช่องทางร้านค้าเล็กๆเต็มไปหมดเลย ร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยเขากันพื้นที่นะครับที่มีค่าเช่าต่ำ
อือหือ
ให้กับสินค้าที่รังสรรค์เศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะมาจัดจำหน่าย
ค่ะ
นะครับผู้คนจะได้มาซื้อ เพราะมันเป็นแหล่งที่ว่าง่ายนักท่องเที่ยวเดินทางไป หรือใครไปปักกิ่งเนี่ยก็อาจจะรู้จักชีจิ๋วปา
ค่ะ
798นะก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับศูนย์วัฒนธรรม การเรียนรู้วัฒนธรรม เอาของเก่ามาปัดฝุ่นใหม่มาทำนู่นทำนี่ใหม่ แล้วก็มานำเสนอต่อยอดไอ้พวกนี้ก็เป็นเวทีที่ทำให้เขาต่อยอดขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งงานแสดงสินค้า การส่งเสริมการจัดแกลเลอรี่
ค่ะ
นะไล่ไปจนถึงตอนหลังมีการประชุมสัมมนา จีนก็เป็นเจ้าภาพเรื่องแบบนี้ ว่าง่ายจีนก็พยายามบอกกับโลกอะนะหรือแม้กระทั่งกับสร้างกระแสภายในประเทศจีนนะครับให้มัน
อืม
ฟูขึ้น
ค่ะ
ทุกคนจะได้ให้ความสนใจ
อืม
ตลาดก็สนใจ ศิลปินในด้านอุปทานก็สนใจ
ค่ะ
นะทุกอย่างมันก็เลยเติบโตไปในทิศทางเดียวกันครับ
นั่นหมายความว่าจีนเนี่ยปูรากฐานมาอย่างดีแล้วก่อนที่จะเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ใช่ไหมคะอาจารย์คะแล้วก็ปูพื้นไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแต่ทีนี้คนของเขาสิคะอาจารย์คะเขาสร้างคนของเขาให้เป็น talent ด้านการออกแบบดีไซเนอร์ได้อย่างไร
ผมคิดว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยจีนเขามีรากฐานทางด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีนวนิยายมีอะไรต่างๆนะทางด้านวัฒนธรรมเขาเนี่ยเราพูดเสมอวัฒนธรรมเขา
ค่ะ
5,000 ปีประเพณีเขาเก่าแก่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทรงคุณค่า
อืม
เขาก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาต่อยอด
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอเป็นคนรุ่นใหม่เข้าไปจับสิ่งต่างๆเหล่านี้ คนรุ่นใหม่มันก็ถูกบ่มเพาะด้วยระบบความคิดนะการจัดการแบบใหม่แล้วก็เอาไปต่อยอดสิ่งเดิมๆนะทำให้เขาสามารถที่จะยกระดับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือโดยพื้นฐานคนจีนก็เก่งอยู่แล้วนะเขาต้อง
ค่ะ เนี่ย
คนเขาเยอะเขา
ใช่
กัดฟันนะต่อสู้กัน
ค่ะ ค่ะ
พอมาต่อยอดลักษณะแบบนี้ก็ทำให้เขาพยายามมองหาช่องทาง
อืม
นะในการที่จะเอาประโยชน์
ค่ะ
นะครับจากเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างจริงจัง
ค่ะ
นะอย่างกรณีเราคุยถึงป๊อปมาร์ทเนี่ยเราจะไปนึกเหรอ เด็กจีนเนี่ยนะครับ ต้องถูกกระตุ้นโดยการกล่องสุ่มสิสะสมสิอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าอะไรแสดงว่าผู้ประกอบการเองก็ต้องคิดและเดาใจ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้มันไปถูกจริตกับคนกลุ่มต้องบอกว่ากลุ่ม Gen Z
ค่ะ
นะสักอายุสัก15ไม่ถึง20 ปีเนี่ยกลุ่มที่ข้ามศตวรรษมาเหล่านี้นะ
ค่ะ
คือกลุ่มที่มีความใหญ่นะแล้วก็มีกำลังซื้อไม่เหมือนเด็กๆเราเล่นโทษนะกระโดดยางหมากเก็บ
ค่ะค่ะ
นะแต่เดี๋ยวนี้จีนมาด้วยนวัตกรรมแล้วมีกำลังซื้อ
ค่ะ
ไอ้ สินค้าเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างพวก Pop Mart นะเลยเติบโต
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์มองยังไงคะกรณีที่ยกตัวอย่างก็ได้ไหนๆเราพูดกันเรื่องตุ๊กตาของเล่นอาร์ตทอยของ
ครับ
Pop Mart แล้วเนี่ย
ครับ
เขาออกไปดังในต่างประเทศได้อย่างถล่มทลายมหาศาลเนี่ยค่ะอาจารย์
นี่ก็เป็นผมคิดว่าการมีวิสัยทัศน์นะของรัฐบาลจีนของผู้ประกอบการจีน
ค่ะ
คือตลาดจีนแม้ว่าจะใหญ่ยังไงก็ตามเนี่ยแต่จีนเนี่ยเราก็รู้ว่า เขาก็รู้สึกน้อยใจนะเวลาเขาไปอยู่ในเวทีโลกสมัยที่เขายังยากจนอยู่ยังไม่เจริญเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาก็ถูกดูถูกจากต่างชาติพอเศรษฐกิจเขาเริ่มโตเขามีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงขึ้นก็ดูเหมือนเขาไม่ค่อยได้รับการยอมรับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือทำยังไงนะไอ้สินค้าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกผลักดันออกไป นะเป็นมิติของการส่งออกมันไม่ใช่ส่งออกเพื่อมิติในเชิงเศรษฐกิจ เท่านั้นเพราะจีนก็เป็นประเทศที่ส่งออกมากที่สุดในโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ยังเป็นการส่งออกเชิงวัฒนธรรม
อืม
ทำให้โลกนะยอมรับ
ค่ะ
ชื่นชม นะก็เป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของจีนไปสู่เวทีโลกในเชิงบวก นะพอยอมรับปุ๊บต่อไปสินค้าจีนในรูปแบบอื่นๆก็ขายได้ง่ายขึ้น
อืม
ไอ้พวกนี้ผมคิดว่ามันล้อไปในทิศทางเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะอาจารย์คะแล้วก็มีคำกล่าวด้วยซ้ำว่า Pop Mart เนี่ยเป็นเสมือนกับปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม ถ้าหากว่าจะพูดถึงอาร์ตทอยอย่างเดียวอาจจะไม่พอ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์คงจะทราบกันดี มันมีเกมออนไลน์
ครับ
ที่เอาตัวหงอคงเนี่ยมาเป็นตัวเอกในเกมด้วย อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของจีนด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
นี่ก็ทำลายสถิติอีกเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้เนี่ยคือ e-game นี่ก็เป็นตลาดใหญ่มากนะหลายแสนล้านล้านหยวน
ค่ะ ค่ะ
นะต่อปีเราเห็นตัวคอนเทนต์ต่างๆนะที่จีนสร้างนะหรือแม้กระทั่งเราพูดเรื่อง
อือฮึ ค่ะ
TikTok เรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะ กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจมหาศาลเลย
ค่ะ
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เองเนี่ยสะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าจีนเนี่ยเห็นเค้กก้อนใหญ่ นะของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
นะ ขณะเดียวกัน เติบโตแรงคือนอกจากเค้กก้อนใหญ่แล้วมันฟูขึ้นทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งตลาดในประเทศ
ค่ะ
ยิ่งพอเขามองตลาดต่างประเทศนะโอ้โทษนะฟูมฟักภายในประเทศแข็งแกร่งภายในประเทศเขาก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ผลักดันออกสู่เวทีโลก
ค่ะ
เขาก็ยิ่งได้รับประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะบางทีโทษนะ เรามีคนไทยนะไปดูงานที่เมืองจีนเนี่ยนะบางทีเราต้องเก็บนะช่วงเวลาไว้เลยบอกว่าต้องพาไปเดินหนานจิงลู่นะถนนคนเดินที่เซี่ยงไฮ้นะเพราะที่นั่นมีร้าน
ค่ะ ค่ะ
Pop Mart ใหญ่นะครับคือถ้าไม่พาไปเนี่ยเหมือนกับ อะไรมันขาดหายมันไปไม่ถึงอะไรมันขาดหายไปบางอย่างครับ
ไปไม่ถึง ค่ะที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดก็สอดคล้องกันนะคะกับรายงานของ G20 ของกลุ่มประเทศ G20 นะคะที่บอกว่าภายในปี 2030 หรืออีกประมาณสัก 6 ปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะจะโตคิดเป็น 10% ของ GDP โลกและไม่เพียงเท่านั้นนะคะใน 6 ปีข้างหน้าเนี่ยการขยายตัวของเศรษฐกิจสร้างสรรค์จะขยายตัวได้ถึง 40% อันนี้เนี่ยบ่งบอกอะไรถึงความคิดของจีนคะที่เขามองไปไกลได้ขนาดนั้น
ผมคิดว่าอันแรกเลยเนี่ยจีนเขาเวลาเขารังสรรค์หรือคิดอะไรมาเนี่ยเขามองภาพใหญ่เก่ง
ค่ะ
นะ แล้วเขามองภาพใหญ่เก่งไม่พอเขายังพยายามสร้างตัวเองไปสู่จุดต่างๆเหล่านั้น
ค่ะ
นะว่าตลาดภายในประเทศต้องการแบบนี้พอเขาไปตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะดัดแปลงอะไรบางอย่างเพื่อให้มันถูกจริตนะคือ localize ให้มันถูกกับ ผู้บริโภคในต่างประเทศพอโดนใจผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ยเขาก็คิดว่าสินค้าเขาบริการของเขาจะได้รับประโยชน์อีกมากมายมหาศาล
ค่ะ ค่ะ อื ม
แล้วเขาก็มองว่าตลาดส่วนนี้
ค่ะ
จะเติบโตอีกมากในอนาคตนะซึ่งผมคิดว่า G20 ก็ประเมินมาน่าสนใจนะ เรากำลังบอกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์กำลังจะกลายเป็นกลไกการขับเคลื่อนนะเศรษฐกิจโลกที่สำคัญในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไทยเราก็น่าจะต้อง
นั่นสิคะ
หันมาให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้น
ค่ะเราสามารถเก็บเกี่ยวเกาะเกี่ยวกับจีนแล้วก็กับตลาดโลกได้ยังไงบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ครับเราสามารถเชื่อมโยงกันได้ในทุกระดับเลยนะทั้งเรื่องของสถาบันการศึกษานะที่จะสร้างคนให้มีคุณภาพเราจะสร้างศิลปินเข้าไปเชื่อมเราจะเอาผลงานชิ้นงานนะไปจัดแสดงที่เมืองจีนไปจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ที่เมืองจีนโอ้ทำได้ทุกรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งจับมือกับจีนนะออกไปบุกตลาดโลกแต่เดี๋ยวนี้มีแต่คนต้องการไปจัดเดินแฟชั่นนะจัดแสดงสินค้าในเมืองจีน
ค่ะ
นะเพราะมันกลายเป็นแม่เหล็กตัวใหญ่ที่นั่นเพราะฉะนั้นตลาดใหญ่ก็อยู่ที่นั่นนะครับใครๆก็มาเราก็โทษนะไม่ต้องไม่ตกขบวน
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะต้องไปร่วมจัดแสดงกับเขาครับ
เรียกได้ว่ายังเป็น Blue Ocean สำหรับไทยก็ว่าได้
ตลาดนี้ยังจะเติบโตอีกมากครับในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งนะคะค่ะเราได้ข้อมูลนะคะจากดร.ไพจิตร
ขอบคุณครับ
วิบูลย์ธนสารรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้อย่างเห็นภาพรวมชัดเจนมากทีเดียวค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบจากผู้สื่อข่าว China Media Group ค่ะว่าจีนก็ทำอย่างไรในการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้ประสบความสำเร็จระดับโลกค่ะ